เดินทางมา ดูเจ้าฟอร์ดครับมาถึงมืดค่ำเลย อู่อนันต์ ปิดอู่แล้วสวัสดีครับ มาถึงดึกเลย
โอ้โหสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มาอะไรดึกๆดื่นๆเนี่ย
โอ้ไกลเนาะไม่ใช่ใกล้ๆเลย
ได้ข่าวว่าไป
ฮะ
ไหนเป็นนครปฐมด้วยเหรอ
ไป ไม่ได้ไป
นะ
พี่เปิดอะไรนะแฟลตเหรอ
เปิดแฟลช
อะไรนี่น้ำ
ไม่เมื่อกี้ผมเดินมามืดๆ
เพิ่งกินมาเมื่อกี้เอง
เหรอ โอ้สาวลำวงมาจากไหนนี่ <laughs> ไปเดี๋ยวเข้าไปดู
ไป
เดี๋ยวจะได้ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนึง
ฝากถือหน่อย มาถึงก็ให้
เพราะว่า
น้ำขวดเล็ก
น้องมันยังไม่เข้ามาวันนี้เพราะว่ามันต้อง น่าจะเซตตอนกลางวันเพราะว่าต้องขับคนหนึ่ง
บอก
คนหนึ่งเซตไปด้วยขับไปด้วย
พรุ่งนี้นะ
ก็ไม่รู้ว่าน้องมันจะเข้ามาพรุ่งนี้กี่โมง
เหรอ
ครับแต่ว่าพรุ่งนี้ผมต้องเดินทางไปอุบล
เอาพี่ไปทำไมอุบล
ไป ซื้อปุ๋ยพี่
ฮะ
ไปซื้อปุ๋ยรถอยู่นี่รถอยู่นี่อ้าว
ไหนเอาย้ายแล้วเหรอ
นี่ไงรถออกมานี่
โอ้เต็มเลยเว้ย
เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเปิดไฟไว้ พี่เขา
เดี๋ยวนะ
สตาร์ทเครื่องดูเลยพี่
ฮะ
พี่บุญขึ้นลองสตาร์ทเครื่องดูเลย
นี่โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย
แต่ว่าพวงมาลัยยังหักนะ ยังไม่ได้จับคู่เพราะว่ามันต้องรอให้กล้องบน balance เปิดได้เลย
ไม่ได้เจอกัน2 เดือนแล้วมั้ง2 เดือนน่าจะ2 เดือนนะ พี่ มีสปอตไลท์ไหมตรงนี้
นี่ไง
แจ๋ว
เปิดไฟเมื่อกี้ ก็ขัดยาไว้เลย
อันนี้ขัดยาแล้ว
ขัดยาแล้วเหลือเคลือบ
อันนี้ปิดสนิทหมดแล้วใช่ไหมนี่
กับล้าง ยังไม่ได้กดสนิทเลย
อ๋อยังใช่ไหม ไม่ได้กดสนิทใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเปิดฝาหน้าให้พี่บูดู
เปิดให้ดูหน่อยเปิดดูเครื่องหน่อย เอา ใครที่ดูก็โอ้โหไปดู ช่องพี่อาร์มก็เห็นหมดแล้ว นี่
โอ้
เปิดแฟลชให้หน่อย
ดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นะ
โอ้ย
<laughs> หมดแล้วครับ
อ่ะนี่
ไม่มีอะไรแล้ว
เสร็จหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ที่เหลือก็
ท่อ น้ำก็ใส่หมดแล้ว
มาหมดแล้วครับที่เหลือก็แค่ไอตัว เซตระบบนี่แหละ เพราะว่าต้องรอช่างหนิงคนเดียวหนิงเขาเก่งเรื่องระบบไฟนะครับ
แบตนี่แบตของเดิมใช่ไหม
ยางเช็ดแล้ว แบตลูกเดิมพี่เขาไม่ให้
เดิม เขาไม่ให้เพราะว่ามันไม่ได้แตก
ใช่ ไม่ได้เสียหายไอ้ที่มันหักนี่มันเป็นเพราะฝีมือผม
นะ
ผมยกขึ้นยกลง
โอ้หักเลย
หักเลย <laughs> หนักอ่ะหูสูงด้วย
เนี่ย
ยกขึ้นท่วมหัวเนาะ แล้วก็
ไอ้ฝานี่ก็เปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยน
ดีแล้ว
นี่
ตอนแรกเป็นหนูแทะ
หนูกัด หนูกัดแล้วก็ว่าเกิดความเสียหายจากการเฉี่ยวชนพอดีก็เลยได้เปลี่ยนพี่พุทธได้เปลี่ยน
<laughs> โอ้ เหมือนเดิมเลย
เอาลองสตาร์ทดูเจ้าของรถเอาเลิกเอาใช้ครับ ดัมซิ่งดินด่วน ก็ เป็นเดือนที่ดีนะถือว่าเป็นเดือนที่ดี
อืม เดือน
เสร็จทั้ง
เดี๋ยวเอาเดือนหน้า
เสร็จไม่พูดถึงอะถือว่าเป็นเดือนที่ดี
ก็เดือนหน้าเป็นวันแม่ไง
อ๋อ
เดือนเอาเดือนหน้าดีกว่าสิงหาเฮ้ยใช่ไหม
เสร็จทั้ง รถดำเสร็จทั้งรถกระบะเลย
หึ
เดือนหน้าเดือนสิงหาดิพี่
สิงหาไงเดือนสิงหาไง
วันที่12 สิงหา
อืม
พาแม่มารับเลยป่ะ เอาแม่เป่งมาเลยไหม
อืม ไม่รู้ แกไม่ว่างมาหรอก
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ช่อง คุณนิน นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่วุฒิลอง ไปสตาร์ทเครื่องดู แต่ก็
คือตอนนี้ก็ขับได้แล้วใช่ไหม
ขับได้แต่พวงมาลัยหนัก
อ๋อเหรอ
หนักอึ้งเพราะว่ามันต้องจับคู่ปลดรหัส
ต้อง
ตอนแรกอ่ะปลดแล้วกับพี่เก่งแต่พอดับเครื่องมันก็คืนมาอีกเพราะว่า
อืม
ระบบเขาเรียกว่าอะไรเรดาร์ใช่ไหม ความช้าของกล้องบนอ่ะมันยังไม่ได้ติดตั้งกระจกไงตอนนั้นมันก็เลยกลับมาเหมือนเดิม
เรดาร์เรดาร์ โอ้ทำสีได้ สวย เงาเหมือนกันหมดเลย
กล้องมันไม่ยอม มันคือกล่องมันไม่ยอมรับอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ติดกล้องตรงนู้น
อืม ครับ
ก็ร้านกระจกเขาแนะนำนะพี่ต้องดูแลรักษา
ข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับไม่ได้เสียหายอะไร
ไอ้ชุดเรดาร์ให้ดีๆเนี่ยชุดกล้องเรดาร์ข้างหน้าเนี่ย ชุดหนึ่ง60,000เนี่ยเฉพาะไอ้ชุดกล้องที่ติดอยู่หน้ากระจกพี่เนี่ย
ฮะ ครับ
เฉพาะกล้องชุดกล้องอย่างเดียว60,000
โอ้60,000เลยเหรอกุญแจอยู่ไหนพี่
โอ้อยู่ในรถครับไม่เคยถอด
ฮะ
ไม่เคยถอด
ไม่เคยถอดเลย
อ่ะ
ไหนส่องไฟหน่อยพี่
ลองเลย เอาเลยครับพี่สตาร์ทเลย
จะได้ขับอีกครั้งแล้วโอ้ย
พี่วุฒิบอก วันนี้ก็ผมก็มาไล่น้ำมันเบรกให้นี่ไงโอ้โห
กดปุ่มสตาร์ทหน่อยไหน นี่โอ้ ยลืม
จนลืมรถตัวเองเลย
แล้วก็
โอ้
กดแต่รถเก๋งเนาะ
<laughs> มามั่วอยู่ตรงนี้นี่
รถเก๋งอยู่ตรงนี้
เอาเลยพี่สตาร์ทเลย
ม
นี
่
เสียงนิ่มเลย
เอาเปิดเพลงทำไมเนี่ย ใครเปิดเพลงเนี่ย
เบรกอะดิลูกน้องมาไอ้นี่ไง
อ๋อ
มันผมให้มัน
อืม
ขึ้นย้ำเบรกให้ไงผมไล่เบรกเมื่อตอนบ่าย
เหรอ
นี่ครับเบาะไฟฟ้า อ่ะปรับเบาะขึ้นให้พี่วุฒิหน่อยไฟฟ้าทำงานปกตินะครับ
อืม อะไรกระพริบอยู่นะพี่
ก็แอร์แบ็กครับ
อ๋อแอร์แบ็ก
นี่ไฟฟ้าก็ที่มันกระพริบนี่ก็คือแอร์แบ็กเห็นไหม
อืม
แอร์แบ็กก็ต้องมาจับคู่แอร์แบ็กตอนนี้
เบรกมือไฟฟ้าก็ยังไม่ทำงานใช่ไหมนี่
ก็รื้อเลย ทำแล้วเนี่ย
เหรอ
มันจะบอกเบรกไม่ทำงานหมดพอพี่กดปุ๊บมันจะหายลงมันก็ พี่เก่งก็บอกว่าถ้าเกิด set rack ลงตัวปุ๊บพวก ระบบเบรกระบบล้อมันก็ จะปลดออกพร้อมกันหมดเลยเขาบอก
อืม
แต่ว่าเบรกมือก็ทำงานแล้ว
เอ
เกียร์ก็เข้าได้ปกติแล้วพี่
อืม
แอร์ เย็นฉ่ำไหมเย็นไหมมี FC ถามเข้ามาว่าใช้น้ำยาแอร์ยี่ห้ออะไร
เย็น
เบอร์อะไรก็ R13134
โคตรเย็นอ่ะ
134A นะครับมันมี A ตามหลังด้วย นะใครที่อยากจะไปลองซื้อมาใช้ดูก็ ไปซื้อมาแล้วกัน ถ้าเป็นน้ำยารุ่นเก่ามันจะไม่ฉ่ำก็ลองเปิดไฟฉุกเฉินดูพี่ให้มันติดหมด
อ๋อโฟวิวไม่ติดเลยพี่
นะ ไหน
นี่
นั่นไงก็ติดแล้วโถย
ไม่มันต้อง หมุนเด ต้องกดใช่ไหม
พี่ พี่ต้องกดดิพี่
เออผมลืม
โหยแค่3 เดือนเองทำเป็นลืมเขา
ไม่ใช่มันหมุนได้เหรอ หืม
มันเขาต้องมาเซตก่อน
อืม
น้องมันจะเซตให้ก่อน เนี่ยเห็นไหมมันสลับให้แล้วนั่นน่ะโฟวิวมันทำงานแล้วน่ะก็คือมันสลับแล้ว
อืม
แต่ไอ้หมุนหมุนผมไม่รู้ว่าคืออะไร
ไม่หมุนหมุนปรับโหมด
ปรับโหมดใช่ไหม
ใช่
เนี่ย มันก็จะเด้งเด้งอะไรอะโหมดการขับขี่
โหมดไม่มี
เนี่ยระบบอะไรไม่รู้นั่นน่ะ
โอ้ยังเลยเนี่ย
ก็รอให้มันเซ็ต
อืม
รอให้มันเซ็ตเข้า
เนี่ยโหมด การขับขี่ไม่ทำงาน
ก็น้องมันก็บอกอยู่ว่าถ้าเกิดจับคู่
เนี่ย อืม
rack ไฟฟ้าไม่ได้พวกนี้มันจะไม่ปล่อยข้อมูลเลยกล่องมันอัจฉริยะมาก
อืม
แต่คนที่มาปลดให้ผมเนี่ยโคตรอัจฉริยะเลย
แต่แอร์เย็นละ
<laughs> น้องมันทำได้อันนี้ต้องยกเครดิตให้ช่างหนิงครับ
เหรอ ไฟก็ติด
พวกนี้มาหมดแล้ว โอ้ยดูกดผิดกดถูก นี่ถ้าไปปีหนึ่งนี่ อยู่8 เดือนเหมือนเขานี่คง
ลืมหมด
<laughs> ลืม
กุญแจโอ้กุญแจบ้านผมก็ยังอยู่เลยเนี่ย
อยู่ผมจะเอาไปไหนล่ะพี่ <laughs> มีอะไรอยู่ในนั้นน่ะ
เออไหม <laughs> นะ
ทองคำหนัก10 กิโลกรัมเปล่าจะไปเปิดเอา
อืม
นะครับ ก็
โอเค
มาอยุธยาใช่ไหมวันนี้
หึ
ก็เลยเตลิดมาถึงนี่เลย
ผมไปสุพรรณมาเด
ไปสุพรรณ
ใช่ ไปดูไฟหน่อย
พาโคดิน เที่ยวช่วงวันหยุด
ก็ เสียงเครื่องก็โอเคครับ นิ่มนวลเปลี่ยนสายพานทำมิ่มใหม่เนาะ
ใช่ครับสายพานวิ่งสายพานหน้าเครื่องเห็นไหม
อืม
สายพานหน้าเครื่องก็คือสายพานแอร์
เป็นแอร์ใช่ไหม
ครับมีสายพานแอร์สายพานปั๊มน้ำที่เปลี่ยนมีอยู่3
อืม
เส้นที่เปลี่ยนครับ
เหรอ
มี timing มีสายพานแอร์แล้วก็ สายพานปั๊มน้ำ
พี่กดไฟผ่าหมากให้ดูหน่อย เดี๋ยวต้องอยู่พรุ่งนี้อีกวันนั้นเนี่ยดูช่างเซตระบบครับ แล้วก็ลองดู โอ้สุดยอด
ระบบไฟเซ็ตลงตัวหมดแล้ว ตอนนี้ไฟตัวเนี้ยดีกว่าตัวเก่าหน่อย
เดี๋ยว
ถ้าตัวเก่ามันไม่ผ่านระบบ อะไรนะ เขาเรียกว่า
ผ่านระบบอะไร
ที่ว่า ขนส่งอ่ะเขาแจ้งอ่ะ
อ๋อ
แต่ตัวเนี้ย
ใช่มันส่งจดหมายมาหาผมอยู่
พอเราเปิดปุ๊ บตัวนี้มันจะปรับถ้ามันรถมันสูงใช่ไหม แล้วมันมองจากระดับรถคันข้างหน้าปุ๊บมันจะกดลงทันทีเลยมันจะลงเองมันพืดเลย
อันนั้นก็ลง
นะแต่ว่าลงแต่ลงไม่เหมือนกัน
บอก
ลงไม่เหมือนกัน
ตอนนั้นมันส่งจดหมายไปหาผมอยู่ว่าให้มาแก้ไข
ให้มาเปลี่ยนไฟใช่ไหมเปลี่ยนโคม
ใช่แต่ผมไม่ได้มาเปลี่ยน
อย่าลืมนะพี่ ไฟสองข้างนี้เกือบแสนนะ 48,600 บาท
อย่าขับใกล้รุ่นนี้นะ
ต่อดวง
อย่าขับใกล้รุ่นนี้ ผมบอกเจตรงๆเลยหมดเท่าไหร่แล้วนะ
แล้วคุณจะเจ็บตัว
มีบ้านหนึ่งบ้านมีรถหนึ่งรถมีนาหนึ่งนา
ฮะ ฮะ บอกราคาได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ก็ โหดเหมือนกัน
หมดเยอะ
อืม
รู้กันว่าเยอะ
อันนี
แค่ชุดหน้าโหดแล้ว
้ไม่ขอบอกราคาซ่อมนะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของประกันเขา
เออ อ๋อ
จะไม่บอก
แต่ว่ารู้เรารู้
อืม
ราคา
รู้กันว่าเยอะนะคะ
หมดเยอะหมด
รู้กันได้แล้ว
อืม
คือ
หมดเยอะ
พี่วุฒิบอกคือถ้าประกันจะขาด
<laughs>
อีกอาทิตย์หนึ่งต้องไปต่อก่อนเลย พี่
อย่าขับใกล้รุ่นนี้ครับบอกตรงซ่อมแพงมากครับ
ต่อนี่ พี่เปลี่ยนมาเป็นนี่เลยนะ พี่เปลี่ยนมาเป็นโตเกียวเลย
ซ่อมแพงมากนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน
จบ ไม่ยอมข้ามค่ายไปเลย
โอ้
แต่อยู่ในเครื่องเหมือนกัน แต่ไม่อยากแนะนำให้พี่วุฒิใช้เป็น กรุงเทพหรือโตเกียวมากกว่า ผมพูดออกสื่อเลย
ก็เดี๋ยว
เพราะว่า
ต้องเปลี่ยนยางด้วยครับยางมัน
ถ้าเราเอง คือเราอยู่ในเครือประกันตรงนี้
กินในครับ ต้อง
แต่บางการ
ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
เราจะรู้ว่า ประกันของเขา
แอร์โคตรเย็นเลยครับ
แค่ได้ ในเกรดที่ A B C D ไม่ได้ก็
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ความจริงแล้วเหลือเซตระบบ
อู่ หรือลูกค้าเป็นคนประเมินระดับ
อีกนิดเดียวนะครับ
ไม่ใช่ประกันประเมินกันเองนะคือการที่เราจะยอมรับบริษัทประกันแต่บริษัทเนี่ยคือหนึ่งการใช้ของเราแล้วก็
เครื่องก็นิ่มนวลนะครับปกติดี
การที่หนึ่งเป็นคนซ่อม
นะครับ
ว่าประกันเนี่ยเขาจะจ่ายมาโดนไหมเขาจะทดแทนเราไหม ประกันของพี่วุฒิเนี่ยก็โอเคผ่านก็ดี ก็ผ่านแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่นิดนึง
ดีอยู่
แต่ว่าแล้วแต่
การทำสีก็สวยงามนะครับ
บริษัท แล้วแต่บริษัทใช่
รวม
แล้วก็กำลังทรัพย์ของผู้ซื้อประกันด้วย แต่อย่างพี่วุ
คันนี้ผมส่งแล้วเหลือประมาณ600,000นะครับ600,000ก็อีก2 ปีครับ2 ปีก็ หมดงวดแล้ว พวงมาลัยมันแข็งเถอะวะ พวงมาลัยแข็งมากเลยคือมันต้อง ที่พี่อ้ำบอกนั่นแหละ เกี่ยวกับแหลกพวงมาลัยนะครับ ไฟผ่ามาก็อยู่นี่นะฟอร์ดจริงๆน่าจะตั้งไว้ตรงนี้ ไฟเลี้ยวซ้ายขวา ยังต้องมาเช็ดฝุ่นอีกนะนี่ น้ำมันเหลือกี่กิโลเนี่ย ฝากระโปรงเปิดนั่น แค่ฝากระโปรงเปิดมันยังบอกเลยนะครับสุดยอดเลยครับมันระบบฟอร์ด น้ำมันเหลืออีก86 กิโล วิ่งแสนกว่าโลนั่นแสน นี่114,500 โลนะครับ ดูระบบไฟครับ รุ่นนี้ความปลอดภัยค่อนข้าง สูงนะครับ นี่ผมชนก็ ความเร็วน่าจะอยู่ประมาณ80นะ แต่ผมจำไม่ได้หรอกแต่ประมาณนั้นแหละทางตรงด้วยนะครับ กลางลำ6 ล้อเลยนะครับ ถลอกนิดเดียว ดับก่อน นี่ โอ้ยลืม <laughs> เปิดตรงนี้
เอาเป็นเลิกชัยงามดีตอนเดือนหน้า เดือนของ
น่าจะเดือนหน้าเลยพี่
นะ
ก็มันก็ใกล้แล้วเนี่ย
ใกล้แล้วอีกแค่10 กว่าวันนี่
อีก
ไม่ถึง
นะ
วันนี้ก็เท่าไหร่วันนี้20เท่าไหร่ปะ
วันนี้วันที่ 27แล้ว
วันนี้
วันแม่ตรงกับวันอะไร12 สิงหาตรงกับวันอะไร ก็ต้องมา2 คน
ใช่ก็ต้องมาเอา
ก็นั่งเครื่องมาก็ได้
ผมก็ต้องเฮ้ยนั่งรถบัสมา
อุ้ยไม่เอา
ให้พี่ลองปิดฝากระโปรงให้สนิทดูพี่
โอเค หล่อเลยแหละถ้าปิดฝากระโปรงลง
นี่กริบเลยครับ
นี่ ต้องตั้งนะพี่ตั้งไม่เป็นก็ไม่ชิดอีก
ใช่ไหม
ตั้งถ้าตั้งฝาหน้าถ้าคนไม่ได้สังเกตอ่ะคือร่องมันจะไม่ได้ ร่องซ้ายขวาเห็นไหมพี่ต้องมาเทียบร่องให้มันได้
ดูช่องเขาเท่ากันเป๊ะ
ใช่มันต้องได้มุมนี่มันต้องได้มุมพี่ต้องดูมุมนี้นี่มุมช่องนี่ มุมช่องแล้วก็มาดูมุมนี้ให้มันได้เหมือนกันหมด นี่ ก็คือ
โอ้ยแค่นี้ก็ผมก็พอใจแล้วครับถูกใจแล้วเหมือนเดิมแล้ว
ปลื้มแล้ว หลายคนมา
ดูครับ
คอมเมนต์มาถามบอกอุ้ยคนในครอบครัวหรือเปล่าบอกไม่เกี่ยวนะครับรถไม่ว่ารถคันไหนที่มาทำที่อู่เรา
ใช่ไหม
มาตรฐานเดียวกันหมด
อืม
แต่มันก็แค่ว่ามี ในการ take care มันก็จะต่างกันนิดนึงถูกไหม ก็คือ เรากินอยู่ด้วยกัน
อันนี้ของเดิมใช่ไหมพี่
ไหน
ปัดน้ำฝน
ใหม่อ๋อของเดิมไอ้ปัดน้ำฝนของเดิมพี่เขาไม่ให้ไม่ได้เกิดความเสียหายเขาไม่ให้
อ๋อ ครับ
นี่ก็
กระจกนี่เป็นกี่ชั้น
สองครับ
สองชั้น
สองชั้นครับกระจกสองชั้น ก็ มายังไงก็ให้
ติดฟิล์ม60 ใช่ไหม
ฟิล์ม60ครับ ได้ฟิล์มใหม่เลย
แจ๋วเลย
ของพี่วุฒินะครับฟิล์มก็เอาติดมาให้ใหม่ บริษัท อ้อมใหญ่กระจกรถยนต์ นะครับ
เดี๋ยวต้องจัดหนักหน่อยครับนี่91
เพื่อ <laughs> ก็
เหมือนเดิมเลย
ถึงไม่ได้มาดูตอนเขาเซตระบบ ก็ยังได้มาสตาร์ทเครื่องก็โอเคนะพี่นะ
ใช่
ใจชื้นขึ้นมาแบบคือรถมันตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 80-90%
ใช่
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนยางน่าจะเป็นวันจันทร์น่าจะไปเปลี่ยนยาง
วันจันทร์ใช่ไหมเปลี่ยนยาง
พี่เขียวโทรไปเช็คราคายางแล้วเขาชอบ
โอเคเจอกันใหม่ครับ
ค่อยขายไปนอก
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีนะครับ
แต่ว่า